บ้านของโต๋ศักดิ์สิทธิ์ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มเสียงดีที่ใครหลายคนชื่นชอบสำหรับโต๋ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร นักร้องหนุ่มสายละมุน ขวัญใจสาวไทยทั่วประเทศ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านของหนุ่มโต๋กันค่ะ บ้านโต๋ศักดิ์สิทธิ์มีขนาดใหญ่โตกว้างขวาง ตัวบ้านทาสีเทาเท่สไตล์ทันสมัย มีพื้นที่สีเขียวล้อมรอบ และต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย โดยตั้งใจออกแบบให้เหมือนโรงแรม คือมีส่วนกลางและส่วนล็อบบี้ด้านล่าง ส่วนด้านบนก็แยกเป็นโซนของใครของมันเพื่อความเป็นส่วนตัว บรรยากาศในบ้านแบ่งออกเป็นห้องเล็กๆ น้อยๆ มากมาย ซึ่งชั้นล่างส่วนใหญ่จะเป็นห้องรับแขก ซึ่งถ้าหากใครต้องการใช้งานก็สามารถปิดเพื่อความเป็นระเบียบ และป้องกันไม่ให้คนมารบกวนได้ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องโถงให้คนในบ้านมารวมตัวและกินข้าวกัน โดยจะประกอบไปด้วยโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ เปียโนสีขาวที่สั่งทำเป็นพิเศษเพื่อใช้ในคอนเสิร์ตของโต และมุมเก็บกีตาร์และรูปภาพระหว่างเล่นคอนเสิร์ตของคุณพ่อนครเวชสุภาพร ถัดไปเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับเพื่อนๆ ที่จะมาทำงาน ห้องอัดตกแต่งสบายๆ โดดเด่นด้วยโซฟาสีส้มและรูปภาพต่างๆ ที่สำคัญด้านหลังเชื่อมต่อไปเป็นสระว่ายน้ำ สามารถเปิดประตูออกมานั่งเล่นพักผ่อนและปาร์ตี้บาร์บีคิวได้ชิลๆ ทว่าไฮไลท์เด็ดสุดของบ้านหลังนี้ต้องยกให้ห้องอัด เพราะจัดเต็มทำไว้ใช้จริง ดีไซน์สวยงามกว้างขวาง เป็นห้องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องดนตรี แบ่งย่อยออกเป็นห้องอัด ห้อง control และห้องเปียโน มีความผ่อนคลายน่านั่ง บรรยากาศต่างจากห้องอัดทั่วไปที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทึบๆ นอกจากนี้ยังมีมุมเก็บรูปของทุกคนที่เคยเข้ามาเยือนห้องอัดด้วย ส่วนด้านข้างก็เป็นห้องน้ำสุดไฮเทค มีระบบทำให้อุ่นเหมือนกับส้วมของญี่ปุ่น สุดท้ายเป็นชั้นดาดฟ้าที่เขาตกแต่งทำเป็น rooftop เพิ่มหญ้าและพื้นที่สีเขียวไว้ปลูกต้นไม้ แถมมีเรือนกระจกไว้เพื่อการพักผ่อน อีกฝั่งหนึ่งยังมีห้องฟิตเนสที่อุปกรณ์ครบครัน สามารถขึ้นมาใช้งานกันได้ทุกคนอีกต่างหาก เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่สวยครบจบคุ้ม น่าอยู่และ perfect มากๆ งานดีไม่มีที่ติเลยจริงๆค่ะ